สวัสดีครับจาก ช่อง YouTube พงชัยวงศ์สุธีเกมนะครับ วันนี้ก็ รีวิวครับการ Flash drive สามสิบสองจิกนะครับ พร้อมเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดต เรียบร้อยครับ ก็จะมีตัวเกมแล้วก็แพ็ค พร้อมลงนะครับ แล้วก็ FIFA ยี่สิบ ตัวเกมพร้อมแพ็คครับ ลงมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ Flash drive สามสิบสองจิกเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวหนึ่งครับ ก็ วิธีการลงนะครับ อันนี้ไม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะใช้ จะมีตัวที่ลงไว้แล้ว ตัวนี้คือตัวที่ลงไว้นะครับ ก็วิธีสำหรับเครื่อง พี สาม นะครับ ทุกรุ่นที่แปลงมันติแมนแล้วเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ต้องแปลงมันติแมนก่อนถึงจะ ลงได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ นี่ครับ ร้านจะลงไว้ให้เรียบร้อยก็เสียบเข้ากับพอร์ตนะครับ พอร์ตเครื่องนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าจอครับ ตัวนี้เป็นรูป super slim นะครับ super slim จะใช้แปลงระบบเห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวเก่าที่เป็น ไม่ต้องแปลงระบบเห็นนะครับ ก็เข้ามัลติแมนได้เลย แต่ตัวนี้ต้องเข้ามัลติแมนนะครับ ต้อง run เฮนก่อน อ่ะ enable เฮนนะครับ รูปไข่ ทำรันเสร็จเรียบร้อย สามารถเข้ามัลติแมนได้นะครับ ย้ำนะครับ ต้องเข้ามัลติแมนได้เท่านั้นนะครับ เข้าตัวนี้นะครับ ถ้ามีตัวนี้เข้าไม่ได้ก็ถือว่าเครื่องไม่ได้แปลงนะครับ นี่ครับ เข้าได้ สามารถที่จะเข้ามัลติแมนได้ ไม่เด้งออกนะครับ ตัวนี้ครับ ลง FIFA ยี่สิบ ให้แล้ว ต้องเข้าไปใช้ในเมนูมัลติแมนนะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องลงนะครับ ก็คือลงลงอยู่ใน Flash drive อยู่แล้วนะครับ ส่วน PES นะครับ ต้องลงไว้ในเครื่อง อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ FIFA เดี๋ยวค่อยมาลอง test ดูนะครับ จะสอนวิธีลงก่อนนะครับ FIFA ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไม่ต้องลง จะลงก็คือ PES อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มันจะมีคำสั่ง Pack Manager นะครับ Package Manager เข้าคำสั่งตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงล่างตรงเห็นนะครับ ขออนุญาตเข้าใกล้ได้เห็นนะครับ ขึ้นตัว P A นะครับ P A C K A G E นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ก็ทำการเข้านะครับ แต่พอดีร้านลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะขอบอกรายละเอียดอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเข้านะครับ ตัวนี้ปุ๊บจะมีสามบรรทัดขึ้นมานะครับ ให้เข้าอันที่สองนะครับ install package file อ่ะกดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอันที่สามนะครับ กดเข้าไปนะครับ ทำการลงนะครับ ตั้งแต่บนด้านล่างสุดนะครับ อันนี้อันนี้มันจะขึ้นสองบรรทัดเหมือนกัน ลงแค่ตัวนี้นะครับ เรียงลำดับการลงเลยนะครับ จะมี สองพันยี่สิบทับหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทับสองทับสามทับสี่ทับห้าทับหก ทับเจ็ด อ่า เนี่ยครับ ลง ลงแค่นี้ครับ ลงไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นอันเกินมาไม่ต้องนะครับ ลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า คราวนี้ร้านลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลงแบบ test เฉยๆนะครับ ก็คือลงจะขอลงอันที่สามนะครับ มันจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ก็คือลงกดนะครับ แล้วมันจะทำการ install แต่อันนี้คือต้องลงอันที่หนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงอันที่สามนะครับ ร้านลง test เฉยๆนะครับ เนี่ยครับ มันลงเสร็จปุ๊บเกมจะเด้งออกมาตรงนี้เลย อ่า นี่ครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงไล่ไปเลยครับ พอลงเสร็จปุ๊บมันจะเด้งออกมา แล้วก็เข้าไปลงใหม่ แค่นี้นะครับ ก็จะได้ตัวเกมนี้มาครับ วิธีเช็คก็คือถ้าสมมติเราลงสำเร็จละ ก็เช็คตัวนี้ครับ มีความจำตัวนี้นะครับ เช็คนะครับ กดสามเหลี่ยมนะเช็ค เจ็ดสี่หกแปดนะครับ ตัวเกม จะต้องเป็นจำนวนเท่านี้นะครับ แล้วก็เช็คตรงนี้ครับ เข้าบนสุดนะครับ เกม Data Unity นะครับ เข้าไป นี่ครับ เช็คสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้มี สี่พัน กว่า สี่พัน เมกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เช็คตัวนี้ ต้องมีสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ แค่มีสองตัวนี้ก็เข้าไปเล่นเกมได้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงไม่ยากครับ ก็เข้าไป test ตัวเกมครับ มันมีอะไรบ้างครับ ก็ test เรียบร้อย คลิปจะยาวหน่อยอันนี้คือคลิปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็เป็นรีวิว อ่าพวกนักเตะพวกเสื้ออะไรพวกนี้นะครับ ตัวแพ็กนี่ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ฟีฟ่าครับอย่างฟีฟ่าก็จะไม่มีอะไรมากนะครับฟีฟ่าจะลงแค่เสื้ออย่างเดียว นักเตะไม่ได้ย้ายอะไรนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด แพ็คนะครับ นี่ครับก็หน้าจอหลักจะเป็นอย่างนี้ครับ ถอยหน่อย นี่ครับ ไปดูกันครับนักเตะมีการอัพ เสื้ออะไรกันบ้างครับก็จะเปลี่ยน ทีมหลักๆพวกพรีเมียร์ลีก เขาโชว์ซีรีส์อาร์ครับ จะเปลี่ยนหลักๆครับแล้วก็พวกลีกดังๆพวกลีก อ่าลีกสเปนนะครับลาลิก้า ลีกฝรั่งเศสอันนี้พวกนี้ครับพวกนี้ลีกดังก็จะเปลี่ยน บุนเดสลีกาครับ ก็จะอัปเดตครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง อันนี้เชลซีผมเล่นอยู่นะครับก็เลยจะรู้หน่อย อาจจะไปดูเชลซีแมนยูแล้วกัน ก็เนี่ยครับเดียโก้ซิวาครับย้ายมาอยู่เชลซีแล้วนะครับ แล้วก็ โทโมเวนเนอร์นะครับ ย้ายมาอยู่เชลซีแล้วก็เซเยส ย้ายอยู่เชลซีนะครับ เสื้ออันนี้ก็อัพให้เนี่ยครับ เปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ ของแมนยูก็ตามนี้นะครับ อ่ะลองเปลี่ยนทีมอื่นนะครับ เดี๋ยวไปแมนซิกับอ่า แมนซิกับลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับ นี่ครับเสื้อก็อัปเดตนะครับ เข้าไปดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูลีก ลีกอะไรดี อะไรลงครับ อ่าขอโชว์ซีรีอาครับก็ยูเวนตุสนะครับ เสื้ออัปเดตยังไง เอซีมิลาน นะครับเสื้อก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับสกอตตัน โอเค แล้วก็มีลีกบุนเดสลีกานะครับบาเยิร์น ดอร์ทมุนด์แล้วกัน นี่นะครับก็อัปเดตเสื้อให้ โอเคครับเดี๋ยวก็ลอง test เฉยๆครับเล่นดูนะครับ เดี๋ยวข้ามไปฟีฟ่านะครับพอเสร็จ test สักพักหนึ่ง นะครับก็ขึ้น หน้าจอตามนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป test ฟีฟ่านะครับ ออกเกมฟรีเกมนะครับแล้วก็เข้าระบบมันติแมนนะครับ ตัวฟีฟ่าใช้ระบบมันติแมนนะครับ ส่วนตัวเปกเนี่ยไม่ต้องใช้คือจะลงฝังเครื่องไว้เลยนะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องลูกค้าต้องมีความจำพื้นที่ว่างอย่างน้อยยี่สิบจิกนะครับ เดี๋ยวไปเช็คจิกนะครับต้องต้องเช็คตรงนี้นะครับ เนี่ยครับให้เหลือพื้นที่อย่างน้อยสักยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าจิกนะครับ เพราะไฟล์เยอะครับไฟล์ ไฟล์เกมจะเยอะ สำหรับเปกนะครับส่วน ฟีฟ่าประมาณสิบสองจิกนะครับ ให้เหลือพื้นที่ ฟีฟ่าเอาเล่นผ่าน ยู เอส บี แล้วไม่ต้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเข้า FIFA ยี่สิบนะครับ ก็นี่ครับพอเสียบ ยู เอส บี ก็จะขึ้นเกมทันทีครับ ก็ กดเข้าไปเล่นเกมได้ทันทีครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็นรูปแผ่นซีดีนะครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวแพ็คเหมือนกันนะครับ นี่ขึ้นสิบเก้านะครับอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเป๊กนะครับอย่างเป๊กก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่านะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ FIFA ยี่สิบ นี่ครับก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับยกเว้นเสื้อจะเปลี่ยนให้นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นเชลซีเซมเดิมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเสื้อตัวเก่าครับก็จะเปลี่ยนเสื้อตรงนี้ครับให้ทำการรอนะครับ จะอัพแพ็คให้ครับ เสื้อก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นลายตัวนี้นะครับ ของเบลิเวอร์พูล ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะอัปเดตเสื้อให้ครับ ดูเวท นี่ครับของยูเว่นะครับ ยูเว่ก็เป็นเสื้อ ของภาคยี่สิบนะครับ นี่จะเป็นลายนี้ แต่เป็นก็เป็นลายใหม่กว่านะครับ โอเคครับก็เข้าไปเทสเล่นดูนะครับ ตัวใส่อันนี้จะตาแล้ว ตั้งนานกว่าจะตาได้โอเค ก็ตามนี้นะครับ เล่นได้ปกติเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็คลิปได้ไม่นานนะครับก็ ขออนุญาตออกเลยนะครับ นะครับ FIFA ยี่สิบ เฟกก็ตามนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกดสั่งซื้อได้ผ่านแอป Shopee แอป Lazada ครับ สั่งซื้อโดยตรงนะครับกับเพจนะครับ อันนี้สั่งซื้อโดยตรงนะครับกับเพจ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับซูมหน่อย ขายอุปกรณ์เกมและอุปกรณ์ไอทีนะครับ กดสั่งซื้อได้ครับ ผมเป็นแอดมินนะครับก็เข้าไปซื้อได้ครับ ก็จะจะส่งให้ฟรีนะครับถ้าสั่งซื้อกับแอปโดยตรงนะครับ สินค้าตัวนี้จะไม่มีการรับประกันนะครับ อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเนื่องจาก สินค้าถ้าเกิดลูกค้าบอกมีปัญหาเราจะไม่รับคืนนะครับเนื่องจากสินค้านี้ ก็ลูกค้าสามารถก๊อปแล้วลงคอมได้นะครับ ก็จะไม่รับคืนนะครับ ตัวเราทางสินค้าของเราเทสทุกตัวนะครับ ตัวนี้จะไม่มีประกันนะครับต้องบอกไว้ก็ ไม่รับคืนสินค้านะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ